โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจสู้หรือเปล่า
Iceberg illusion นะครับ คำว่า illusion ก็แปลว่า ภาพหลอน ภาพมายานะครับ ไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นความจริงนะครับ ไม่ได้เป็น reality นะครับ เป็น unreal นะครับ แต่ก็เป็นความสำเร็จที่ทุกคนก็มองนะครับ อาจจะเป็นความสำเร็จ ของใครสักคนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีคนคาดหวังเฝ้ามองอยากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่สิ่งที่เป็นความจริงนะครับ คือสิ่งที่อยู่ ใต้ผิวน้ำลงมานะครับ ตรงนั้นเป็นแฟกต์เป็นความจริงของชีวิต การที่เราจะก้าวเดินไปในชีวิตของเราข้างหน้านั้น เราต้องมามองว่าหากเราจะทำให้ ภาพ ที่เป็นภาพหลอน เป็นความฝัน เกิดขึ้น จริงๆนะครับ ที่บอกว่า how to make dreams come true นะครับ เราคงต้องมาดูว่าแล้วเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังการถ่ายทำ ภาพยนตร์ที่ออกมาสวยงามนะครับ เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ เป็นอย่างไร เรามาดูนะครับว่า จากการที่ มี ภาพตัวอักษรเนี่ยวนนะครับ เป็นลูปนะครับ มีคำที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ เราก็มามองว่า สิ่งที่ เป็น iceberg illusion นะครับ ก็คือ เป็น สิ่งที่ผู้คนมักจะมองเห็นนะครับ แต่สิ่งที่ what people don't see นะครับ ก็จะมี ว่าความสำเร็จเหล่านั้นมาได้อย่างไรนะครับ อันแรกก็คือเป็น dedication นะครับ dedication แปลว่าการอุทิศ การทุ่มเทนะครับ การที่จะเป็นคนที่มี passion มีพลังที่จะทำนะครับ ต้องมีตรงนี้เกิดขึ้นก่อน ก็คือ dedication การอุทิศตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็น hard work นะครับ ความสำเร็จ ไม่ได้นั่งนั่งนอนนอนนะครับ แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ความสำเร็จ เกิดจาก การต้องทำงานหนัก อุทิศกายนะครับ แล้วก็ลงมือทำ ภาษาอังกฤษ ที่ผมชอบนะครับ ก็คือว่าที่ไม่เคยประสบความสำเร็จ มักจะเอาแต่พูดนะครับ แล้วก็ไม่ลงมือทำสักทีนะครับ ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า actions speak louder than words นะครับ การลงมือทำแม้จะเริ่มจากเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีค่านะครับมากกว่าการที่จะพูดไปวันๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น good habits นะครับ ในรูปก็จะมีรูปนาฬิกาปลุกนะครับ ก็นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีการวางแผนชีวิต มีวินัยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลา Good habits ทุกคนก็คงจะได้ทราบนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็คือการที่เราคิดแล้วก็ต้องทำนะครับกำหนดเวลาแล้วก็ต้องทำนะครับ ก็เป็น good habits หลังจากที่เราทำแล้วใช่ว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ บางช่วงบางตอนด้วยปัจจัยที่เป็น external factors ต่างๆนะครับ ก็เป็นตัวสกัดกั้น เป็นตัวขัดขวางที่ทำให้เราจะต้องล้มเหลวผิดหวังนะครับ ก็คือ disappointment นะครับ disappointment นะครับ หลังจากที่เราพบความผิดหวัง เราก็มาถึงว่าเราจะต้องดิ้นรน ต้องต่อสู้นะครับ ไม่ท้อถอยนะครับ เราก็ต้อง sacrifice นะครับ มีความพยายาม never give up นะครับ แล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นจุดที่ทำให้เราล้มเหลวทำให้เราผิดพลาดนะครับ หลังจากนั้นเราอาจจะพบสิ่งที่มักจะเกิดขึ้น เส้นทางไม่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบนะครับ เราก็ต้องมาพบคำว่าล้มเหลวนะครับ บางครั้งอาจจะซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ก็คือ failure นะครับ เพราะฉะนั้นมีภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าถนนสู่ความสำเร็จนั้น มักจะต้องเป็นถนนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเสมอนะครับ หรืออีกบางครั้งท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบนะครับ Road to success is always under construction นะครับ ก็ความหมายเดียวกันกับว่าความสำเร็จเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบนะครับ และคำสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงผิวน้ำนะครับ เป็นรูปคนเห็นไหมฮะกำลังเข็นลูกกลมๆนะครับ ขึ้นไปสู่ยอดสูงสุดนะครับ ตรงนี้คือ persistence นะครับ persistence แปลว่าความวิริยะนะครับ ความวิริยะ ซึ่งท่านจะเห็นว่าทุกคำที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งนะครับ ที่อยู่ใต้ผิวน้ำนั้น จริงๆก็คือหลักการทางพระพุทธศาสนานะครับ เป็น Buddha teaching ซึ่งคนไทยเนี่ยนะครับ น่าจะตระหนักได้ดีนะครับ เราโชคดีนะครับที่มีศาสนาที่ได้ให้แนวคิด แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็สามารถสรุปนะครับด้วยคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับ หลักคิดนะครับ mindset ในการประสบความสำเร็จในการมองไอซ์เบิร์กนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ คนเราต้องมีการ set goal ตั้งความหวังนะครับ แต่เราก็ต้อง face the facts นะครับว่าเส้นทางสู่ความหวังนั้นเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ เอาละครับคิดว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้ดูว่าการนำเสนอ presentation ของ Iceberg Illusion นั้นจริงๆ ก็เป็นเรื่องที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้กลับมาพิจารณาอย่างระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษาลาไปก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณาติดตาม สวัสดีครับ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไม่บอกมา โอกาส ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ